เลยกันใกล้ วิ่งมา แม่ อุ้ยไม่น้ำมันแรงจังเลยอะแม่ ไม่น้ำมันแรงแบบนี้อ่ะโอ้ยน้ำมันแรงเกิน ไม่เจอ แม่น้ำมันแรงเกินอ่ะ
เผลอไม่ได้เลย เรียบร้อยตัวนี้ฉัน <laughs> เผลอไม่ได้นิดเดียว โอ้โห <laughs> เอ้ยเด็กเอ้ย
ไม่แม่แม่ แม่พี่อะไรไปไกลมากเลยอ่ะ แม่เล่นด้วยกันไหมอย่าพี่จมน้ำ
ไม่เล่นค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปรับน้อง <laughs> อืม ไหนบอกไม่เล่นน้ำไงคะลูก หืม
สบายเกิน
อะไรนะครับ
สบายเกิน
อะไรลูก
จมน้ำจมน้ำ
<laughs> พรุ่งนี้มาโรงเรียนนะ แม่พามาเล่นอีก โอเคไหม
ไม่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 
โอเคไหมคะ
โอ๊ยเฮ้ยตัวพี่เนมลอย พี่พี่กลัวลอยไปไกลอ่ะ พี่พี่กลัวลอยไปไกลอ่ะ
พี่เนมมาโรงเรียนนะ พรุ่งนี้แม่แม่พาแวะเล่นอีก โอเคไหม
ไม่เอา
อ้าว
โอ๊ย มันก็คุณกัดแขน
โอ้ยจริงเหรอ
โอ้ยมันก็คุณกัดขา
อ้าว อากาศตรงไหนอีกอะ
ตรงนี้ด้วย
เอ้ยหยอ ทำไงดีทีนี้
เจ๊เจ๊จ้ะเจ๊เจ๊อะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย มันจะปาก น้ำเค็ม อะไรเค็ม เนี่ยอุ้ย แม่พี่มาไปไกลอ่ะ ให้ให้จม ให้พี่จมเกินอ่ะ ไปที่ทาง ไปที่ทางไม่ลึกก่อน เดี๋ยวนะพี่ โอ้ยว้าย แม่พี่ลอยไปถึงตรงนั้นเลยจะลอยไปถึงตรงนั้น